บึ้ม sniper แล้วเพิ่งขายไปเมื่อกี้ เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตลกละโบ้งเขาให้มาอีกแล้ว ขอตายฟอสเซอร์ แล้วเราก็ไม่ทำอะไรแล้ว เราก็รอขึ้น10แต่ถ้าในอาร์คเมนไม่มานะบันไลน่องเลย โอ้โห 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 ชิปหายหลายแสนแล้วครับท่านผู้ชม ยังไงก็ต้องไปตายฟอสเซอร์ว่ะ โอ้โห หมดกัน โอ้โห หมดความหวังนั่งน้ำตาดินเลย เฮ้ย เฮ้ย มา เอฟฟอร์เซอร์10จะรอดไหมเนี่ย ถ้าขึ้น9ตอนเนี้ย ไม่มีขึ้น10เก็บตังค์ไว้ก่อน ห้องมันเดือดเกินเกินอ่ะ จะตายแล้วนี่ รอดไหมเนี่ย โอ้เซรีอีก โคเวกเตอร์ด้วย เออ โอ้โห ไปไม่ถึงฝัน ฝันให้ไกลแล้วไปให้พ้นอะ